สวัสดีเจ้า วันนี้จะปาทุกๆ คนนะเจ้ามาผ่อเปิ้นตั้งจ๋ำนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาจะลงไปผ่อว่าเปิ้นตั้งจ๋ำนี่ จะได้นักได้น้อยกั๋น ได้ป๋าน้อยป๋าใหญ่หยังเนาะ เฮาไปผ่อด้วยกั๋นเลยเจ้า ช่วงนี้ก็จะเป๋นน้ำหลากเนาะ น้ำนอง หมู่แม่บ้านหยังก็เปิ้นก็จะมาตั้งจ้งตั้งจ๋ำกั๋นเจ้านี่ ก่ำลัง อันนี้ก็มาใหม่ ก่ำลังจะก๋างจ๋ำอยู่ แม่แดงพาแซ่บ แม่แดงพาแซ่บ วันนี้เปิ้นนั้นมาตั้งจ๋ำ อันนี้ย้ายมาแต่เจ๊าแล้วกานี่
ย้ายมา 9 โมง
เออ ได้ป๋าหลาย ขายไปพ่องแล้วเนาะ
ขายไปพ่องแล้ว
โอ้ หมดแล้ว ป๋าไปหมดแล้วเนาะ เป๋นช่วงๆ นี่เต๊อะเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป๋นภาพบรรยากาศเนาะ ช่วงนี้มันน้ำท่วมนี่เจ้า นี่เป๋นอันตรงไฮ่ตรงนาเจ้าบ้านเปิ้นนั่นน่ะ โอ้ เจ้านั่นก็ได้หลายเนาะ อันนี้เปิ้นมาใหม่ก็จะก่ำลังจะก๋างจ๋ำ มันหมานเน่อ
เจ้า
ได้เหรอ สักตั๋ว โอ้ ได้อยู่เนาะ ยายเนาะ
ยังได้นี่ 12
ตั้งใหม่
นะ ตรงนั้นนะ ยกกำเดียวเพี้ย
ยก
ได้เหมือนกั๋นหมดเนาะ
นั่น วิด วิด วิดเอาเหียละกอง สวัสดีเจ้า สายพิณมาแล้วเจ้า ได้กั๋นก่อนี่ เออ ยกสิ ปะ ปะ ยก ยกหื้อเจ้าผ่อแล้ว โอ้ ได้เยอะเนาะ โอ้ มันหมาน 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 เด้อ แต่ละคนนี่ประจ๋ำตำแหน่งเลย ตำแหน่งใผตำแหน่งมัน
โอ้ ได้จะได้ลงมานี่
ฮะ ก็ถามเขาว่าปุ้นลูกใผอี เออ เขาว่าสามสี่ปี้น้องอีหว่า ฮู้เลย สามสี่ปี้น้อง มีใผอะ
ไปบ่ได้
อ้าว ยกพร้อมกั๋น อ้าว ใผหมาน ใผหมาน โอ้ หมาน หมาน กิ๋นข้าวกั๋นแล้วนี่ ข้าวเที่ยง มาตึงวันน่ะเนาะนี่ ถ้านี่บ่มีงานก็มากะ
ว่ามีงานก็
วันนี้หยุดละ <laughs> หยุดพักก่อนราชการ
โอ้ย
<laughs> อยู่เฉยๆ อ้าว โอ้ พร้อมเพรียง ของยายได้เยอะ เอ้ย ตั๋วใหญ่ ม่วนน่ะเนาะ มาตึงวันนี่เนาะ ถ้าม่วนเนาะ มาตึงวันนี่ม่วน ไป
บางวันก็
ช่วงนี้น้ำท่วมมันก็นี่ใส่ป๋าหลาย อ้าว ยก เออ เออ หั้น ป๋ากระโดดวิดออก โอ้ ปุ้นได้หลายนะ เมาป๋ากั๋นเนาะ พรุ่งนี้กิ๋นลาบป๋าหำแล้ว
หาว่าลักหน่อนั้นวาดสองหาง
คนไทยบอกให้ยก <laughs> พร้อมเพรียง แถวอยู่ บรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีดี บรรยากาศบ่มีแดดเลย อันนี้เก็บภาพบรรยากาศตั้งจ๋ำเนาะ แบบบ้านๆ กับหมู่ป้าๆ เขา ยกจ้า ยก
โอ้ บ่มีป๋าแล้ว
หมดละ อ๋อ ได้อยู่
ขว้าง ขว้าง แล้วก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ใจ้ ไอ้นี่อีกอะ เปิ้นทำบุญแล้วก็มีหยังแล้วเนาะ วันพระเว้นก่อนี่
เว้นก่ะ
เออ
วันพระก็เว้นอยู่
มีลืมก่อ มีอะ
วันพระ ถูกวันพระ
เอาป๋ากิน วัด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  ยกเลยจ้า นั่น นี่ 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 ทางนี้ โอ้โห หมานหน่อยนะ มันเป๋นป๋าอย่างป๋านั่น
ป๋า บ่ ป๋า ใช่
ตึง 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 บรรดาคนตี้มาตั้งจ๋ำวันนี้นะเจ้า นี่ก็ อันนี้เป๋นปี้เอ้ยคนแรก นั่นคนตี้สอง คนตี้นั่งนะ คนตี้สาม
คนตี้สี่บ่มาอีกอะ
คนตี้สี่อยู่ปู๊นนั่นเนาะ
อยู่บ้านป้องปู๊นนี่
เออ อยู่บ้านป้อง คนตี้สี่เนี่ยอยู่แหมบ้านนึ่งนะ คนตี้ห้า มีสี่ปี้น้อง หมานกั๋นทุกคน
มาหากิ๋นดี
ทำมาหากิ๋น เดี๋ยวบึดเอาไปขายแล้วนี่
ซื้อหื้อแม่เฒ่าเนี่ย แป๋งขี้แป๋งส้มหื้อ
บ่ เจ้าขี้คร้านใส่
แกมัน
โอ้ ได้เยอะเลยเนี่ย มาแต่เจ๊าแล้วกั๋นนี่ มากี่โมงนี่ อันนี้แยกป๋ากะนี่
แยกแล้ว เจ้ามันไปตั้งปุ้น ถ่ายแค่นี้มันกิน
โอ้ จะเต็มแล้ว จะเต็มแล้วเนาะนี่เนาะ อันนี้เจ้าของห้างกะ เจ้าของห้างใหญ่อันนั้น
เนาะ ของห้างใหญ่ ผู้จัดการ
<laughs> มีหยังจับจ่ายใจ๊สอยของเจ้าห้างนั่น <laughs> เนาะ เอามาบ่ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะจบคลิปก่อน
ตำหอมตำแค่น ขี้คร้านซ่าก็จี้เอาดีก้า
แล้วแต่
เนาะ
ซ่าก็ลำเนาะ จะใคร เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ วันนี้ <laughs> ปะกั๋นคลิปหน้า เดี๋ยวไปปะคลิปต๋อนกิ๋นซ่าป๋าปี้น้องเอ้ย วันนี้เฮาจะกิ๋นซ่าป๋ากั๋น นั่นยกหำกำ ยกหำรอบ หำรอบ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะเจ้า เอาไว้ปะกั๋นคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หื้อสายพิณ สาวเหนือตวยนะเจ้า แล้วก็แฟนเพจตวยเด้อ สวัสดีเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ตังปุ้นก็ตั้งกั๋นไปเรื่อยๆ ยก ยกยาย หมานไหม ไม่หมาน
พิณขายของม่วนก็
ฮะ ขายม่วนนั้นน่ะ